สวัสดีทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดในค่ำคืนนี้ นะคะเป็นค่ำคืนที่เราจะจุดธูปเลขรัฐบาลไทยกัน นะคะ ธูปเนี่ยนะคะ ได้ประกอบพิธีในการขอโชคขอลาภองค์พญานาคราชเป็นที่เรียบร้อยแต่ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใครที่ได้เห็นเลขธูปในค่ำคืนนี้แล้วอยากจะเอาไปลองลุ้นโชคกันเสี่ยงโชคกันนะคะก็พินิจพิจารณาเอาได้เลยนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาหลายๆงวดเนี่ย ส่วนมากเลขธูปเราก็จะเข้า นะคะหรืออาจจะเป็นใบสูตรแนวทางที่เราแบ่งปันกันไปตั้งแต่ต้นนะคะ หลายๆคนก็ได้ตัวเลขไปหาซื้อลอตเตอรี่กันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็คือค่ำคืนนี้ถือว่าเป็นค่ำคืนที่ดีเป็นค่ำคืนที่ เขาเรียกว่าเป็นค่ำคืนหรือว่าเป็นวันของการ เกิดของพระพิฆเนศด้วย นะคะ ซึ่งพระพิฆเนศเองเนี่ยก็จะเป็นองค์เทพที่เกี่ยวเนื่องกับโชคลาภการเงินด้วยเช่นกันดังนั้นคือวันนี้นะถือโอกาสนะคะที่จะจุดธูปทั้งในเรื่องของการขอทรัพย์พระพิฆเนศและก็องค์พญานาคราชที่เราศรัทธาบูชากันนะคะท่านใดที่เข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ก่อนทุกคนค่ะเลขธูปนะคะไม่รู้ว่าได้เป็นเลขอะไร เลขธูปไม่รู้ว่าได้เป็นเลขอะไรนะคะถ้า ในส่วนของเลขธูปเนี่ย ในส่วนของเลขธูปไปรอรับในกลุ่มไหมหรือว่าจะให้ดูเลยเดี๋ยวอาจารย์ไอติมให้ดูเป็นในส่วนของใบแนวทางก่อนแนวทางของอาจารย์ไอติมก็คือจะได้เป็นเลข9นะคะอันนี้คือคำนวณไว้ตั้งแต่ หลังหวยไทยงวดที่ผ่านมาเนี่ยออกนะคะ ก็คำนวณไว้เลย แล้วก็ถอดตัวเลขออกมาเลยคือได้เลข9นะคะ แล้วก็9เนี่ยมันจะได้เป็น91 92 96ซึ่งมันก็จะมีความโยงไปถึงเลขปิงปองแม่ตะเคียนที่อาจารย์ไอติมไปจับไว้ก็คือได้91นะคะดูเลยนะโอเคขอคนละ1คลิกเป็นกำลังใจให้หน่อยทุกคน คลิกเพิ่มเพื่อนให้สักนิดนึงก่อนนะคะ คลิกปุ๊บนะคะแล้วยังไม่ต้องทักอะไรก็ได้ทุกคนค่ะนะคะ แล้วจบไลฟ์สดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวค่อยทักกันโอเคไหม ขอคนละ1คลิกเพิ่มเพื่อนให้ก่อนนะคะเพิ่มปุ๊บเนี่ยนะคะยังไง ก็ถือว่าสนับสนุนกันต้องขอบคุณจริงๆสำหรับหลายๆคนที่พร้อมสนับสนุน นะคะพร้อมสนับสนุนนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องแบบนี้เนาะ ขออนุญาตกลับกล้องแบบนี้เนาะ โอเค นะฮะ โอเคนี่เลยเดี๋ยวเราจะได้ดูกันนะคะ นี่คือใบแนวทางของรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ นะคะ 16 กุมภาพันธ์ เป็นที่เรียบร้อยออกมาให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือได้ 91 92 และ 96 เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งไม่เกิน 5 นาทีเดี๋ยวจะให้ในส่วนของเลขธูปกันนะคะส่วนตัวที่วัดดวงก็คือ 92 ตัวที่ชอบนะคุณผู้ชมค่ะ อ่ะเดี๋ยวดูก่อน อ่ะสำหรับเลขรัฐบาลไทย ตัวที่เน้นที่ฟันนะคะอันนี้เป็นเลขสูตรนะทุกคนนะคะมันจะแตกต่างจากความที่เป็นเลขธูปสักนิดนึง กูว่าเลขธูปก็ไม่ต่างกันหรอก จวดมากขนลุกมาก อันเนี้ยเป็นธูปที่อันนี้นะคะเป็นธูปที่แบบว่าไม่ได้ เลือกมาเองนะสุ่มนะคะสุ่มเลือกมานะคะ นี่เลยสำหรับเลขปิงปองที่ วัดมณีวงศ์นะคะศาลเจ้าแม่ตะเคียน ได้193ได้193นะคะ193ลุ้นกันนะคะสำหรับเลขปิงปองนะโอเค ลูกแรกนะคะ นี่เลขหนึ่ง แม่ตะเคียนให้เลขหนึ่งนะ มันตรงไหมมันตรงใจหลายๆคนหรือเปล่า เอาสัก3 ลูกนะพี่นันเนาะ โอเค เฮ้ย
อุ้ย9เต็ม
เฮ้ย
ฉันจะบอกว่า91มาหรือเปล่าเมื่อกี้อะมาจริงๆด้วย มัน
อ่ะตัวที่สาม
อันนี้ไม่ได้มโนนะเมื่อกี้จะบอกว่า91 หรือเปล่า
ขนลุกนะเนี่ย
ขอให้เป็น3ไม่3ก็8อุ้ย
นี่
แม่นเวอร์ว่ะ เต็ม
โอเค
แม่นเวอร์ว่ะ
พร้อมแล้วนะคะทุกคนขาพร้อมแล้วนะคะพร้อมที่จะแบ่งปันเลขธูปกันแล้วเลขธูปเรามาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเลขธูปจะได้เป็นเลขอะไรนะคะทุกคนช่วยกันนะคะ ฝากสนับสนุนลิงก์ด้านล่างด้วย นี่คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ เดี๋ยวจะให้ดูก่อน เห็นไหมเนี่ยเลขธูป นะคะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆนะคะอยากถูกอาจารย์ไม่เคยถูกหวยเลยนะคะแล้วก็หลายๆคนก็จะได้นำเลขธูปนี้ไปซื้อหรือเลขแนวทางของอาจารย์ไอติมที่ไปซื้อกันขอบุญบารมีขององค์พญานาคราชเมตตา ให้เลข9มา ขอเพิ่มเพื่อนให้อีกหนึ่งครั้ง ใครที่ยังไม่ได้คลิกลิงก์ด้านล่างคลิกให้หน่อย ถือว่าเติมกำลังใจซึ่งกันและกัน ถือว่าเรา support ซึ่งกันและกันนะคะ ถือว่าเราแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจซึ่งกันและกันว่าเลขธูปได้เป็นเลขอะไรนะคะขอบุญบารมีองค์พญานาคราชเมตตานะ นี่ทุกคนดูสิ เลขธูปได้เป็นเลขนี้นะ ว้าย93 93ทุกคน93นะคะทุกคนค่ะ93ค่ะ จุดธูปได้93นะคะ จุดธูปได้93จุดธูปได้93นะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่แล้วมันตรงมากๆเลย นี่นะคะ นี่คือธูปรัฐบาลไทยนะคะ จุดได้93นะคะทุกคน อันนี้นะ630 930ใครชอบเลขธูปจัดเลยใครชอบเลขธูปจัดเลย ใครชอบเลขธูปจัดเลย นะคะ ใครที่ชอบเลขธูปให้จัดเลย อ่ะนี่นะทุกคนนะคะ ส่วนแนวทางของอาจารย์ไอติมก็นี่ เลย นะคะ โอเคทุกคนขอบุญบารมีขององค์พญานาคราชนะคะบุญใดที่ลูกได้ทำได้สร้าง ทั้งในอดีตชาติมาจนถึงชาติปัจจุบันนี้ นะคะลูก คนไหนที่มีเชื้อสายหรือเป็นลูกเป็นหลานขององค์พญานาคราชทรัพย์ใดก็ตามที่ลูกพึง ที่จะได้นะคะ เป็นทรัพย์ขององค์พญานาคราชขอบุญบารมีขององค์พญานาคราชเจ้าปู่เจ้าย่าเมตตาให้กับลูกหลานนะคะให้ได้รับทรัพย์สมบัติขององค์พญานาคราชมาเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเพื่อเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวของลูกเองให้อยู่ดีมีสุขนะคะด้วยบารมีขององค์พญานาคราชบุญบารมีใดที่ลูกได้ทำได้สร้างมาได้สั่งสมมาทั้งอดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันนี้ลูกขอนอบน้อมถวายแด่องค์พญานาคราชและองค์เทพเทวดาประจำตัวข้าพเจ้าเองนะคะให้ท่านได้รับบุญและมีส่วนร่วมในบุญบารมีที่ลูกได้ทำได้สร้างนั้นนะคะและขอให้ลูกนั้นได้ นำเลขธูปหรือเลขแนวทางของอาจารย์ไอติมไปซื้อไปลุ้นโชคและขอให้ได้รับโชคลาภในงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์นี้ นะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะทุกคนขาในค่ำคืนนี้ล่ำลาไปแล้ว นะคะ พร้อมกับเลขธูปนะคะ930 930 930ทุกคนค่ะ นะคะเลขปิงปองได้ 31 เอออ่ะ เลขปิงปองได้เลข 931 เออ นะคะ ส่วนแนวทางก็ 91 92 96 ตัวเลขที่ชอบคือ 192 เนี่ยเลข 9 มันมีแต่ 9 กับ 9 เลยค่ะทุกคนค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงแล้วค่ะ มันมีแต่ 9 กับ 9 ขนาดนี้แล้ว นะ เอออ่ะขอให้ทุกคนโชคดีในค่ำคืนนี้อาจารย์ไอติมลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ